สวัสดีค่ะค่ะดิฉันอรุมา หงศิรินะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะจังหวัดบึงกาฬเขต2ค่ะค่ะวันนี้ก็ที่อยากจะมาทำความเข้าใจและก็ชี้แจงต่อท่านสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬเขต2ของดิฉันคืออำเภอเซกาอำเภอบึงโขงหลงอำเภอบุ่งค้านะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อที่ผ่านมานะคะค่ะดิฉันต้องขอเรียนชี้แจงว่า สิ่งที่ดิฉันได้กดโหวตลงไปตรงนั้นนะคะคือจริงๆแล้วมันตรงกับความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของดิฉันที่ไม่ต้องการให้มีบ่อนคาสิโนนะคะเกิดขึ้นนะคะแต่เผอิญว่าเป็นความผิดพลาดที่เข้าใจผิดตรงกันกับทางพรรคนะคะเลยทำให้มีความสับสนเกิดขึ้นซึ่งตัวดิฉันเองไม่เคยมีความคิดเลยนะคะที่เรื่องที่จะย้ายออกไปจากพรรคภูมิใจไทยเพราะฉันโตที่นี่เกิดที่นี่นะคะ ก็จะยืนยันเหมือนเดิมนะคะในเรื่องของพรรคว่าดิฉันพร้อมที่จะสู้และก็เคียงข้างไปกับพรรคภูมิใจไทยนะคะและก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องประชาชนสำหรับบางท่านที่ยังสับสนอยู่นะคะต้องขอชี้แจงสั้นๆแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
กราบสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวประภาเฮงไพบูลย์นะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขต 4 พรรคภูมิใจไทยนะคะสืบเนื่องจากที่พ่อแม่พี่น้องเห็น การลงมติที่ผ่านมาก็เหมือนกับของท่านสสออนอุมานะคะเนื่องจากประชาชนในเขตเลือกตั้งเนี่ยที่ ให้โอกาสได้ดิฉันมาเป็นผู้แทนนะทุกคนเนี่ยส่วนมากเนี่ยไม่ต้องการคาสิโนและซึ่งวันนั้นญัตติคือการถอนนะคะเราก็ทำตามความต้องการของพ่อแม่พี่น้องแต่ดิฉันขอยืนยันว่านโยบายต่างๆของพรรคภูมิใจไทยเป็นนโยบายที่ช่วยนะคะแก้ไขปัญหานะคะสร้างแก้ไขปัญหาแล้วก็มีการพัฒนานะคะในหลายๆรูปแบบนะคะซึ่งดิฉันก็ทำตามมาโดยตลอดนะคะและวันนี้นะคะดิฉันก็ขอยืนยันว่าดิฉันก็ยังจะอยู่กับพรรคภูมิใจไทยนะคะแล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะในกาฬสินธุ์เขต 4 นะคะดิฉันก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องที่อาจจะทำให้พ่อแม่พี่น้องสับสนนะคะในบางเรื่องแต่วันนั้นก็คือเหมือนที่ดิฉันกับท่านอนุมาก็ยังยืนยันว่าพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่นะคะเข้าใจว่าการลงมติเนี่ยเป็นการถอดถอนนะคะเพื่อไม่ต้องการคาสิโนนะคะดังนั้นนะคะวันนี้ดิฉันก็ขอยืนยันว่าดิฉันก็ยัง อยู่กับพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ยังจะทำตามนโยบายของพรรคภูมิใจนะคะเพราะนโยบายของพรรคภูมิใจช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องมาโดยตลอดที่ดิฉันได้เป็นผู้แทนมานะคะตลอดระยะเวลา2 ปีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้คลี่คลายนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางนะไม่ว่าโครงการต่างๆนะคะที่พรรคภูมิใจไทยทำนะทำให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่นะคะมีความชอบนะคะแล้วก็ความชื่นชมในพรรคนะคะขอกราบขอบพระคุณค่ะ